สวัสดีครับ แขกที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมก็วันนี้ถึงเวลาของพวกเราในการที่จะเริ่มต้นพิธีตอนแรกนะครับของการภาวนา ขอเรียนเชิญนะครับคุณสังฆมิตรานะครับ จะเป็นผู้มานำภาวนาให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็เป็นบทสวดของฤกเวดานะครับ Please welcome Miss Sanghamitra please.
Om Shri Gurubhyo Namaha. Om Shri Gurubhyo Namaha. Hari Om Tat Sat. Vang me manasi pratishtita mano me vachi pratishtitam aviravirmayedhi vedasya mahani स्थाश्रुतं मे मा प्रहा शिरोनेनाधिते नाहोरात्रं संदधामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मा भवतु तद्वक्तर्मवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम् अवतु वक्तारम्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरि ओम तत्सत्। संगच्छध्वं संवदध्वं संगो मना श्रीजानतां देवभागं यथा पूर्वे सञ्जनानायुपासते समानो मन्त्र समिति सममि समनं मनः सह चित्तो मेषां समानं मन्त्रमाभिर्मा मन्त्र एव समानेन वहविषा जुहोमि समनीवयाकुति समना हृदयानि वः समानमस्तु व मनो यथा वासु भासते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ॐ तत्सत्। ॐ सहना भवतु, सहनौ भुनक्तु, सह वीर्यं करवावहै, तेजस्विनावधितमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ॐ तत्सत्।
สวัสดีครับผมนรุต มากพงศ์นะครับบ๊อบบี้นะครับวันนี้จะทำหน้าที่พาพวกเรานะครับสู่กระบวนการที่สำคัญมากที่พวกเรารอมาเกือบสองปีนะครับตั้งแต่เริ่มต้นแปลหนังสือจนเกิดเหตุการณ์ที่พวกเราต้องเจอกับโรคระบาดนะครับก็เลยทำให้ต้องเลื่อนงานมาจนถึงวันนี้นะครับก็อยากจะขอเริ่มต้นพิธีการจุดเทียนนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านทูตนะครับผมอินเดียประจำประเทศไทยนะครับ May I invite Her Excellency Madam Ambassador Suchitra Durai to invite the lamp. And next, may I invite His Excellency Former Ambassador R. Swaminathan.
ท่านถัดไปนะครับขอเรียนเชิญพระมหาสมพงศ์ครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญพระภิกขุณีดัมมนันดาครับผม
ต้องขอนิมนต์นะ ขอนิมนต์
ขอนิมนต์ครับผม ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญ คุณสถิตกุมารครับผม ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญ คุณจิรพัฒน์ ประพันธ์วิทยาครับผม ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญอาจารย์สุวิทย์วิบูลย์เศรษฐ์ครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณทาโรชุยดูบี้ครับผมลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญดรธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ครับผมลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสุภาพรเจริญเศรษฐศิลป์ครับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์กิติพงศ์บุญเกิดครับอาจารย์กิติพงศ์ครับผม
มาจากจุฬา
อ๋อ
ขอโทษครับอาจารย์กิตติพงศ์ยังมาไม่ถึงครับ
ยังมาไม่ถึงครับผม Yeah, last one. On behalf. ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญนะครับศรีปรามาบิจูครับผมและลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญมิสอัลกากุปตะครับผม
อืมรอรอรอ
แล้วก็